อ้าวทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนแลงๆ ตอนนี้มันเริ่มจะ summer แล้วพี่น้อง แล้วก็ตะวันมันก็จะตกซ่า อันนี้ก็ใกล้อีกห้านาทีก็จะสามทุ่ม สามทุ่มของประเทศเดนมาร์กเด้พี่น้องเอ้ยมื้อเจ้าว่าคันใกล้หน้าร้อนแล้วมันก็สิมืดคันหน้าหนาวก็สิมืดเร็วคันหน้าร้อนก็สิแจ้งโดนแจ้งนานเด้พี่น้อง นี่ลานจอดรถทุกค่อยเสร็จแล้ว ไม่มีอย่างในยากพี่น้อง เอารถมาเกตออก เกตออกแล้วก็เอาสั่งดินมาให้เขาปู ปูให้เขาใช้เวลาประมาณ โอ้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเกือบสามโมงครึ่งเจ็ดเจ็ดชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงแม่พี่น้องเขาเฮ็ดสองคน สองหนุ่มสองผู้บ่าวมาเฮ็ดเนี่ยพี่น้อง เขาบอกว่าเอ่อถ้าเกิดโดนฝนโดนอะไรมันจะเป็นสีดำอีก อันที่เป็นแหยงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือข่อยเอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ข่อยแม่พี่น้อง ต้นไม้ข่อย รดนะต้นไม้ข่อยเห็นบ่นี่ มันก็เลยเป็นสีดำ เขาบอกว่าถ้ามันโดนฝนโดนอะไรมันก็จะสีดำเป็นสีดำ ก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้องก็เอาน้ำมาหดมาเด้เป็นตุ๊ดปุ๊ดติดปีดอยู่นี่เด้พี่น้องเห็นบ่นั่น ดอกไม้ข่อย ตรงนี้ข่อยก็จะจัด เขาว่าเขาจะอัน เฮ็ดหยังดีเพิ่นว่าอุญุอุญะอยู่บ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง ให้ดูตอนเสร็จก็ครึ่งหนึ่งก็จะเอาอ่า เหมือนตัวอะไร ตัวหนอน ตัวที่แผ่นเล็ก ๆ อันนี้อันใหญ่ ๆ นี่จะเอาออกเลยเนี่ยรื้อบ่ทันออกหมด แล้วก็โซนทางนี้ก็จะทำเป็นเหมือนปลูกดอกไม้หรือ หญ้านิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับค่อยก็จะปลูกของกินก่อน ค่อยจะเอาฟักทองมาหยอดไว้สามต้นปีนี้ เพาะไว้แล้ว <laughs> แล้วปีต่อไปค่อยว่ากันพี่น้อง นะมันอาจจะรกงี้เด้อพี่น้องมาดูตอนที่มันไม่ดีนะ เบิ่งเดี๋ยว ต้องรอวันเสาร์วันอาทิตย์ก่อนมีเวลาเยอะๆเด้อพี่น้องก็จังจะเฮ็ด จังเช็ดจังจะจัดเบิ่งเอาเลยมาเตรียมไว้แล้ว พ่นไม้กวาดพ่นไม้เสียม อืม ห้องเก็บของเพราะว่าต้องบางทีมันต้องเดินไปเอาห้องเก็บของเอาเครื่องตัดหญ้าเอาอะไรมาแม่นบ่ล่ะ เดินไปเอาของในห้องเก็บของมีตู้แช่แข็งแช่ฟิตเก็บของข้างในนั่นแหม พี่น้องก็เดินออกมา ก็เข้าบ้านอย่างนี้แหละพี่น้องพอวันเสาร์เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาอีก เอ่อเพื่อนเขาจะมาช่วยฉาบแล้วก็จะทาสี พอมันหน้านี้มันเริ่ม summer แล้วก็จะทาสีบ้านแล้วก็จะทำนู่นทำนี่ได้พี่น้อง อืม ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งเนาะ ไม่ว่ากันชอบใครชอบมัน เด้พี่น้อง ดอกไม้บานแล้วบนท้องนา คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเด้อ เดี๋ยวข่อยจะไปเก็บของเข้าตู้เย็นก่อน เพราะว่าเพิ่งซื้อของมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้ เอ่อ แค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า